เทสกล้อง Care Outdoor นะคะ ของคุณทนิตานะคะ จากไลน์นี้ เสียบปลั๊กกล้องแล้วเนาะ ปลั๊กก็จะเป็นตัวเดิมที่ส่งมาเคลมนะคะ
Welcome to use.
โอเค ตอนนี้จะกลับมาที่หน้าแอปพลิเคชันนะคะ ถ้าไม่ขึ้น Wi-Fi ก็จะมีการรีเซ็ตอุปกรณ์นะคะ เลือกกล้อง Wi-Fi เลือก AP Hotspot นะคะ จะได้เช็ค Wi-Fi ด้วย ตั้งค่า Wi-Fi Wi-Fi กล้องขึ้นนะคะ จะเป็นตัวนี้ ตัวกล้องคือตัวบาร์โค้ดตามนี้นะคะ QC62112 นะคะ โอเค เชื่อมต่อได้แล้ว แล้วก็ตั้งค่าเชื่อมกับ Wi-Fi บ้านนะคะ
Open.
อุปกรณ์ใช้งานได้ปกตินะคะ หน้ากล้องอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ นี่นะคะ นี่เนาะ คือจะช้านิดนึง เพราะว่าการเริ่มเชื่อมต่อครั้งแรก นี่นะคะ มุมเดียวกัน กล้องเชื่อมต่อได้นะคะลูกค้า